สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองที่น่ารักทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับครูเตยนะคะ ในวิชาพระพุทธศาสนานะคะ ค่ะ คลิปนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องชาวพุทธตัวอย่างนะคะ ชาวพุทธตัวอย่างเนี่ยก็หมายถึงบุคคลที่ปฏิบัติหน้าที่ชาวพุทธนะคะ แล้วก็ประพฤติตนเนี่ยเป็นแบบอย่างที่ดีทางศีลธรรมนะคะ ชาวพุทธตัวอย่างที่ควรศึกษาในชั้นนี้ก็จะได้แก่ สมเด็จพระอริยวงศญาณนะคะ สมเด็จพระสังฆราชนะคะ ชื่อ อ่า ชื่อเล่นของท่านก็คือสุขไก่เถื่อนนะคะ สมเด็จพระอริยวงศญาณ สมเด็จพระสังฆราช ทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สี่ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะ หรือรัชกาลที่สองนะคะ ท่านประสูติเมื่อพศสองพันสองร้อยเจ็ดสิบหกนะคะ ในสมัยอยุธยา ทรงผนวดเป็นพระภิกษุ ตอนปลายสมัยอยุธยานะคะ พระองค์มีพระเกียรติคุณทางด้านวิปัสสนาธุระนะคะ ทรงคุณธรรมทางด้านเมตตากรุณา แม้แต่ไก่ป่าซึ่งมีสัญชาตญาณที่ปราดเปรียว และตื่นคนก็ยังมา อ่า มาหากินรอบๆบริเวณวัดที่ท่านประทับอยู่นะคะ แล้วก็ยังเชื่องด้วย แล้วก็พากันมาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ทำให้ท่านเนี่ยได้รับการถวายสม อ่า สมัญญาว่าสังฆราชไก่เถื่อนนะคะ ตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยเป็นตำแหน่งที่มีฐานะเป็นประมุขของพระสงฆ์ทั้งปวงในประเทศไทยเลยนะคะ อ่ะ คุณครูมีคำถามนะคะ จากที่คุณครูอธิบายไปเมื่อกี้นี้ คำถามก็คือสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่เท่าไหร่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์คะเด็กๆ อ่า ใช่แล้วก็คือพระองค์ที่สี่นั่นเอง เพราะเหตุใดสมเด็จพระสังฆราชจึงได้รับการถวายสมัญญานามว่าสังฆราชไก่เถื่อนคะ ก็เพราะว่าท่านเนี่ยมีเมตตามากใช่ไหมคะ แม้แต่ไก่ป่าเนี่ยที่สัญชาตญาณที่ปราดเปรียวเลยเนี่ย แล้วก็ตื่นคนง่ายเนี่ย ก็ยังมาหากินรอบๆบริเวณวัดที่ท่านประทับอยู่ใช่ไหมคะ มาอยู่ใกล้ๆท่าน อ่า อันนี้ก็เป็นสาเหตุนะคะ สมเด็จพระสังฆราชเนี่ยก็คือตำแหน่งพระมหาเถระผู้เป็นใหญ่สูงสุดในคณะสงฆ์นะคะ วิปัสสนาธุระก็คือธุระด้านการเจริญวิปัสสนาซึ่งเป็นการปฏิบัติเพื่อให้จิตใจสงบนะคะ ไก่ป่าก็คือไก่ชนิดหนึ่งที่อาศัยในป่าโปร่ง เช่น ป่าไผ่ จะมีลักษณะปราดเปรียวและตื่นตกใจง่ายนะคะ บุคคลต่อมานะคะก็คือสมเด็จพระญาณสังวรนะคะ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกนะคะ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปริปรินายกเนี่ย ทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ สิบเก้า แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ ทรงดำรงตำแหน่งเมื่อพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง จนถึงพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ สมเด็จพระสังฆราช ทรงเป็นผู้ใฝ่พระทัยในการศึกษาวิชาการต่างๆ ทรงเป็นพระมหาเถระที่มีความรอบรู้ทั้งทางโลกและก็ทางธรรม พระองค์ทรงมีผลงานด้านต่างๆมากมาย อย่างเช่น งานด้านการเผยแพร่พระพุทธศาสนาในต่างประเทศ ด้านการนิพนธ์ตำราเรื่องต่างๆ ทั้งที่เป็นตำราพระธรรมเทศนาและประเภททั่วไป นอกจากนี้นะคะ พระองค์ยังทรงเป็นแบบอย่างของการปฏิบัติหน้าที่ชาวพุทธ ตามพุทธปณิธานทั้งสี่ประการได้แก่ หนึ่ง ทรงศึกษาพระธรรมต่างๆ สอง ทรงปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด สาม ทรงเผยแผ่พระพุทธศาสนา สี่ ทรงปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนานะคะ ทั้งสองท่านนะคะก็เป็นชาวพุทธตัวอย่างนะคะ ที่คุณครูยกมาเป็นตัวอย่างสำหรับคลิปนี้นะคะ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงเป็นพระอภิบาลในพระพิสุพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร หรือรัชกาลที่เก้านะคะ เมื่อครั้งเสด็จออกผนวชเมื่อพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ที่วัดบวรนิเวศวิหาร พร้อมทั้งทรงถวายความรู้ในพระธรรมวินัยตลอดระยะเวลาแห่งการทรงผนวชนะคะ คุณครูมีคำถามนะคะเด็กๆ สมเด็จพระสังฆราชเนี่ยทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่เท่าไหร่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์คะ จากที่คุณครูอธิบายไปเมื่อสักครู่ก็คือองค์ที่สิบเก้านะคะ สมเด็จพระสังฆราช ทรงมีคุณธรรม เราควรชื่นชมและยึดถือเพื่อเป็นแบบอย่างในด้านใดบ้างคะเด็กๆ อ่า ความขยันอดทนใฝ่เรียนรู้มีปัญญาแล้วก็มีเมตตาใช่ไหมคะ สำหรับการบ้านนะคะ คุณครูก็มีคำถามให้นักเรียนเลือกคำตอบให้ถูกต้องนะคะ คำถามข้อที่หนึ่ง ข้อใดคือผลดีของการศึกษาประวัติชาวพุทธตัวอย่าง ข้อที่หนึ่ง ทำให้จิตใจสงบ สอง ทำให้แบบอย่าง ทำให้มีแบบอย่างที่ดี สาม ทำให้เป็นผู้ใฝ่เรียนรู้ สี่ ทำให้มีความรับผิดชอบ อีกข้อนะคะ ใครเป็นผู้มีความเมตตา หนึ่ง แก้วไม่พูดคำหยาบ สอง อิฐไม่ทำร้ายผู้อื่น สี่ เดือนไม่โกรธเพื่อน อ่ะ สาม เดือนไม่โกรธเพื่อน สี่ ก้อยไม่ตกใจง่าย คนไหนคือผู้ที่มีความเมตตาเอ่ย ก็จะมีคำถามให้นักเรียนอยู่สองคำถามนะคะ ให้เด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องมานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีงานให้เด็กๆเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ